คุณครูเลยครับ
ร้อยมักนักเรียนเสือ
เธออยู่บ้านหลังโตอันโออา ฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังนกเธอไปเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ช่างหดหูเศร้ามองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันไปหน้ามาหน้าเศร้า ทางเดินเรานับวันห่างต่างศักดิ์ศรีอนาคตของน้องต้องผู้ดี ส่วนตัวพี่มองมนคนทำนา เหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบครูมาน้ำตาไหลยาวขึ้นเห็นเขาแต่กี้เฮาเล่นห้องกัน ตัวไอ้นั้นเรียนอยู่ป.3ส่วนบักครูคนงามอยู่ป.2เด้อน้อง สองเฮาเว้าน้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้คำมันลั่นความปีน้ำท่วมน้องยังขี่หลังช้างบัดได้บ่ายปริญญาสร้างลืมนั่งน้อง นั่งมองแม่พิมพ์คนใหม่ น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า เปรียบโตตุนวาสนาเรามันอีกาส่วนน้องยาหงทอง ขอมองให้เต็มตาหน่อยถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปบ้านกันแท้บ่ายมาแบกแหลงน้ำตามเคย อกเขาเอ้ยอย่าไปหวังขอเลยเฮามันใจไรค่าเฮาอีกาตำต่อยบ่ค่อยได้คู่หง ล้อเลียกส่งไปตามท้องหากินใจทวินสาวครูที่ตำใดนอดี ดำขี้ดีเช่านาคือพี่ไอคือเห็นแต่กี้พี่น้องอยู่น้ำคืออำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กที่เฮายังเล่นพี่บ่ลืมนางนอนสองเฮาเว้าน้ำกันงอมงอมปิ้งกระป๋อมคนเนี่ยอย่าพ้นแต่ล้อเทียง นกเอียงเคียงคู่จูจีหักกันมาหลายปีพี่บ่มีวันเคลื่อนไปลงเฮือนเพื่อนชวนเดินตรีหักคักหลายเดครูสวยเก๋จังเลยลงเจ้านาได้แต่มองเฉยๆใจคิดอยากคบเกยบอกกล้าเอ่ยวาจา ชาวนาอย่างเราปีเป้าแอวคนลับมือเจ็บแต่ไม่ได้แน่เพียงกายหัวใจได้แต่มันหมายเห็นครูเดินกายไปสอนนักเรียนเรียนหลายเมื่ออยากไปเรียนหนังสือน้ำน้องคือเก่าแล้วหักบอกลาเว้าเพราะนั้นตำสะกุดใจว่าวุ่นแก้มจุนพุ่นมองหาวาสนาชาวนา สิสัมโพ โอ้ยเพียงนี้
อ้ายจนทนได้บ่